คุณเคยขี้แตกตอนไปเที่ยวต่างจังหวัดไหมคะ แอดปุ๊กเคย เรื่องนี้แอดปุ๊กเล่าให้แอดบอสฟังทีไรแอดบอสก็ขำกากทุกที เรื่องมันมีอยู่ว่าแอดปุ๊กเป็นคนชัยภูมิ เกิดมาไม่เคยเห็นทะเลเลย เลยมีแผนกับเพื่อนๆว่า หยุดยาวเราจะไปเที่ยวทะเลกัน นอนค้างคืนสักหนึ่งคืน กินอาหารทะเลกันให้อ้วกแตก เอาให้เต็มที่ไปเลย แล้ววันที่แอดปุ๊กรอคอยก็มาถึง แอดปุ๊กจะได้เห็นทะเลแล้ว จะได้ลิ้มรสชาติของน้ำทะเล ว่ามันเป็นยังไง มันเค็มจริงๆหรือเปล่า แอดปุ๊กนัดกับเพื่อนๆไว้ว่าจะออกเดินทางกันตอนตีสามให้ไปถึงทะเลกันตอนเช้า จะได้มีเวลาเที่ยวที่นู่นที่นี่เยอะๆ ตกดึกคืนก่อนเดินทาง แอดปุ๊กตื่นเต้นมาก แทบไม่ได้นอนเลย คอยมองนาฬิกาตลอดว่าตีสามหรือยัง พอถึงเวลาเพื่อนแอดปุ๊กก็ขับรถมารับที่บ้าน เป็นรถกระบะนั่งอัดกันไปเป็นสิบคน ตลอดการเดินทางก็มีจอดแวะปั๊ม ทุกคนก็ซื้อของกินตามปกติ แต่แอดปุ๊กเนี่ยไม่กินอะไรเลย เพราะกะว่าจะล้างท้องเพื่อเตรียมไปกินอาหารทะเลแบบจัดหนักจัดเต็ม ด้วยความที่บ้านห่างไกลทะเล กุ้งหอยปูปลาที่ชัยภูมิเลยแพงเอามากๆ ไม่กล้าซื้อ คิดว่าถ้าไปทะเลอยู่กับแหล่งมันมันต้องถูกดิวะ ซึ่งพอไปถึงที่แรกที่เราแวะก็คือตลาดที่เขาขายอาหารทะเล เฮ้อ มันก็ไม่ได้ถูกเหมือนที่เราคิดไว้นี่หว่า แอดปุ๊กแอบเสียดายหน่อยๆ ที่ไม่กินอะไรมาเลย ทีนี้ก็หิวดิ ว้าวุ่นเลย <laughs> เราออกจากตลาดนั้นโดยที่ไม่ได้อะไรติดมือมาเลย ก็มันแพงอะ บางแสนคือทะเลแรกที่แอดปุ๊กได้เจอในชีวิต <laughs> และความประทับใจแรกที่ผุดขึ้นมา จนทำให้ต้องพูดออกไป ก็คือไม่เห็นเหมือนในทีวีเลยวะ น้ำก็ไม่เป็นสีฟ้า ทรายก็ดำๆ แถมยังมีกลิ่นคาวหน่อยๆด้วย แต่ก็ช่างเหอะ ในเมื่อมาแล้วจะเล่นให้ฉ่ำปอดไปเลย อ้อ ตอนแอดปุ๊กไป บางแสนเขายังไม่ได้ปรับปรุงเหมือนทุกวันนี้นะ ยังมีร่มตามชายหาด มีเก้าอี้ให้นั่ง เต็มชายหาดไปหมดเลย พอลงจากรถก็จะมีแม่ค้าคอยกวักมือเรียก น้องมีที่นั่งหรือยัง หาที่นั่งอยู่หรือเปล่า ตอนแรกแอดปุ๊กก็คิดว่าเขามีไว้ให้นั่งฟรี ที่ไหนได้ต้องสั่งอาหารเขาด้วย จะนั่งตรงนี้ต้องสั่งอาหารร้านนี้ จะไปนั่งตรงนู้นก็ต้องสั่งอาหารร้านนู้น แล้วก็ห้ามสั่งอาหารร้านนู้นมานั่งกินร้านนี้ อย่างโหดอะแอดปุ๊กกับเพื่อนๆ เลือกที่นั่งที่แม่ค้าเขาจัดเตรียมไว้ สั่งอาหารโน่นนี่นั่นมากินกัน ช่วงที่รออาหารก็ลงไปเล่นน้ำ สิ่งแรกที่แอดปุ๊กทำตอนลงไปเล่นน้ำคืออะไรรู้ไหม เฮ้ๆ แอดปุ๊กชิมว่าน้ำทะเลมันเค็มจริงๆหรือเปล่า น้ำดำขนาดนั้นแอดปุ๊กยังกล้าชิม คิดดู เค็มว่ะ เค็มจริงๆ เค็มมากๆด้วย ฮิฮิ แอดปุ๊กกับเพื่อนดำผุดดำว่ายอยู่อย่างนั้น แล้วตาก็เหลือบไปเห็นฝรั่งคนหนึ่งยืนนิ่งๆห่างจากแอดปุ๊กไม่ถึงสิบเมตรทันใดนั้นเองก็มีวัตถุประหลาดลอยขึ้นมาจากน้ำบุ๋มมันคือขี้ซึ่งเรื่องนี้แอดบอสเคยเล่าไปแล้ว <laughs> แอดปุ๊กเล่าไปนึกภาพไปยังหยีอยู่เลยขี้มึงเพิ่นขี้นี่คือคำที่แอดปุ๊กตะโกนบอกเพื่อนๆเพื่อนของแอดปุ๊กมองตามที่แอดปุ๊กชี้จากนั้นพวกเราก็รีบวิ่งหนีตายขึ้นจากน้ำทันที คนอะไรไม่อายสักนิดเลยรู้ไหมว่าทำไมแอดปุ๊กมั่นใจว่าเป็นขี้เขา พอแอดปุ๊กอะเห็นเต็มๆตาเลยว่ามันผุดออกมาจากกางเกงเขา แล้วคลื่นทะเลก็ซัดขี้ของเขาลอยเข้ามาใกล้แอดปุ๊กกับเพื่อนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก้อนดำปีเลยดำกว่าน้ำทะเลอีกอี ตอนขึ้นจากน้ำอาหารก็มาพอดีคุณคิดว่าหลังจากแอดปุ๊กเจอขี้ในน้ำลอยมาอย่างนั้น แอดปุ๊กยังจะกินข้าวได้อยู่ไหม ก็ กินได้ปกติแหละ <laughs> อาหารที่แอดปุ๊กกับเพื่อนสั่งก็จะมีข้าวผัดหมูมาทะเลแต่สั่งข้าวผัดหมูสั่งข้าวผัดทะเลไม่ได้จริงๆจานละสองร้อยห้าสิบแพงมากสำหรับชีวิตนักเรียนแบบพวกแอดปุ๊กส่วนอย่างอื่นก็จะเป็นอาหารพื้นๆทั่วไปและที่ขาดไม่ได้ต้องมีถ้าไม่มีขาดใจนั่นก็คือส้มตำก็เรามันลูกอีสานนะเนอะแอดปุ๊กกับเพื่อนๆกินอาหารดื่มด่ำกับบรรยากาศทะเลที่จะเรียกว่าสวยไหมก็ นะพวกเราซื้อทุกอย่างที่แม่ค้าหาบมาขายพอรู้สึกว่ามันถูกกว่าที่เขาขายตรงเต็นท์ที่เรานั่งและเมนู signature มาทะเลต้องสั่งหอยนางรมสดๆจ้า จัดไปเลยคนละชุดสองชุดซึ่งต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าแอดปุ๊กเนี่ยไม่กินดิบเลยเปิดใจกินหอยนางรมครั้งแรกพอคิดว่ามาทะเลสดชัวร์พวกเราดื่มด่ำกับบรรยากาศตรงนั้นจนจะเย็นเพื่อนแอดปุ๊กก็เลยพูดขึ้นว่าเราอาจจะต้องกลับกันแล้วเพราะจะต้องแวะซื้อของฝากกว่าจะถึงชัยภูมิน่าจะเกือบตีสองตีสามเลยแหละพวกแอดปุ๊กแวะซื้อของฝากที่ตลาดอะไรสักที่แอดปุ๊กจำชื่อไม่ได้แล้วแม่ของแอดปุ๊กย้ำนักย้ำหนาว่าซื้อปลาหมึกแห้งแล้วก็ข้าวหลามมากินด้วยนะโอเคโอเคปลาหมึกแห้งแล้วก็ข้าวหลามมาทะเลแต่ซื้อข้าวหลามแปลกๆปะวะแอดปุ๊กได้ของฝากแม่ตามที่สั่งเป๊ะแอดปุ๊กกับเพื่อนเดินทางมุ่งหน้ากลับชัยภูมิเวลาประมาณสองทุ่มอยู่ดีๆแอดปุ๊กก็รู้สึกปวดท้องอยากจะอ้วกมันจะออกทั้งปากแล้วก็ตูดแอดปุ๊กตะโกนบอกเพื่อนที่เป็นคนขับมึงมึงจอดจอดทุกคนที่กำลังหลับอยู่ในรถต่างตกใจว่าแอดปุ๊กเป็นอะไรหรือว่าเห็นอะไรทำไมทำไมเป็นอะไรเพื่อนของแอดปุ๊กคนหนึ่งถามขึ้นมากูปวดขี้ ทุกคนขำกากเพื่อนแอดปุ๊กที่เป็นคนขับเลยบอกว่าอดทนหน่อยเดี๋ยวก็ถึงปั๊มแล้วแต่ตรงนั้นมันมีแต่ป่ามองไม่เห็นแม้กระทั่งป้ายไฟว่าจะถึงปั๊มบ่ได้บ่ได้มึงต้องจอดเดี๋ยวนี้แล้วมึงจะขี้ตรงไหนเพื่อนแอดปุ๊กถามข้างทางนี่แหละกูไม่ไหวแล้วถ้ามึงไม่จอดกูจะขี้ใส่รถมึงเพื่อนแอดปุ๊กจอดอย่างไวแอดปุ๊กรีบวิ่งเข้าไปในป่าเกือบถอดกางเกงไม่ทันคิดดูขณะที่แอดปุ๊กกำลังขี้เพื่อนก็ขำคิกคักคิกคักแซวแอดปุ๊กนู่นนี่นั่นพอขี้เสร็จแอดปุ๊กตะโกนถามเพื่อนว่าใครมีกระดาษเช็ดชู่ไหมโยนมาให้กูทีสรุปไม่มีใครมีเลยแอดปุ๊กต้องเสียสละถุงเท้าของตัวเองหนึ่งข้าง แอดปุ๊กกลับมาขึ้นรถรถวิ่งได้ไม่ถึงห้านาทีแอดปุ๊กก็เป็นแบบเดิมอีกรอบนี้ต้องเสียถุงเท้าอีกหนึ่งข้างแต่ที่พีคที่สุดก็คือแอดปุ๊กต้องเอาบั้งข้าวหลามที่ซื้อไปฝากแม่มาเช็ดตูดขอโทษนะแม่มันไม่มีอะไรจะเอามาเช็ดได้แล้วจริงๆแอดปุ๊กทั้งท้องเสียทั้งอ้วกแตกจนเพื่อนๆลงความเห็นว่าต้องไปโรงพยาบาลแล้วแหละถ้าเป็นอย่างนี้จนถึงชัยภูมิแอดปุ๊กตายแน่ๆทุกคนต่าง search หาโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดแล้วรีบพาแอดปุ๊กส่งโรงพยาบาลทันทีพอไปถึงโรงพยาบาลกว่าแอดปุ๊กจะได้รับการรักษาขี้ก็เกือบจะหมดตัวแล้วไม่มีแม้กระทั่งแรงที่จะพูดกับพยาบาลตอนที่เขาซักประวัติแอดปุ๊กนอนรอหมอสักพักสลับกับลุกไปเข้าห้องน้ำโดยมีเพื่อนๆนี่แหละคอยพยุงพาไปเข้าห้องน้ำอีกทีเพราะกลัวไปล้มหัวล้างข้างแตกคุณหมอมาถึงตรวจอาการสั่งให้พยาบาลให้น้ำเกลือฉีดยาถามแอดปุ๊กว่าจะ admit ไหมแอดปุ๊กเลยขอคุณหมอว่าน้ำเกลือหมดขอกลับบ้านแล้วกันหมอประเมินอาการแล้วอนุญาตให้แอดปุ๊กกลับบ้านได้การอยากเห็นทะเลครั้งแรกในชีวิตของแอดปุ๊กตราตรึงจนไม่มีวันลืมเลยระหว่างทางกลับบ้านทุกคนก็ลงความเห็นกันว่าหอยนางรมที่แอดปุ๊กกินไปน่าจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้แอดปุ๊กขี้ตลอดทางหลังจากวันนั้นมาแอดปุ๊กก็ไม่เคยอยากจะไปทะเลอีกเลยมันเข็ด